เอา
<laughs>
เว้ยแต่พอมันสิอาบบ่หนาวปานนี้นี่ว่าแต่บอกแต่หลานเถอะ
ไปอาบน้ำให้หลานเพิ่นนะพี่น้อง
บิดแต่มือเลยอย่าบิดปากนำในยามปิ้นมันเนาะนี่ย่างไฟสีอ่อนๆห้ามแก่ไปนี่มันก็สิค่อยไปเรื่อยๆบ่หาแต่ข้าวเหนียวร้อนๆดอกแซ่บคือเก่าคันลักษณะนี้คันหอมปานนี้
<laughs> คุยไหม บัวลงมา พี่น้องเอ้ยโอ้ยตำเผ็ดๆกินกับอันซี่โครงจังซี่ก็ ได้พูละดูกก็แห่นซะ
จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นม่วงกำลังเป็นหน่วยแล้วเด้อจ้านี่
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อย มองหันภาพไปเบิ่งอันต้นนั้นดอกหลายหลาย อันนี้เป็นหน่วยแล้วจ้ะนี่บักม่วงหยังประตู
จักแม่นบักม่วงหยัง
<laughs> อ้อมเถียงนาพุ่นพี่น้อง
บ่ทันได้ซิมเบิ่ง
อ้อมไปทางพุ่นมีบักม่วงหยังแหน่
เออมันสิน้ำดอกไม้บ่ฮะ
น้ำดอกไม้
เนาะเป็นหน่วยจั่งซี้
โอ้อันนี้ม่วงหยังคะนี่
อันนี้อันเขียวเสวย
เจ้าเสบย
แอนกำลังเป็นดอกนี่
โอ้ดอกหลายอีหลีพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่ง พุ่น หมู่หนึ่ง
นี่มันเป็นสองหุ่น อันนี้ก็เขียวเสวย
โอ้ เจ้าเสบยอันนี้ห้อยงัวกัด <laughs> พุ่นพี่น้อง
แอนงัวกัด อันนี้น้ำดอกไม้อันบ่ข้าวมินอีหยังก็แจ่วขมิ้น <laughs> แจ่วขมิ้น้
แก้วขมิ้นโอ แก้วขมิ้นพี่น้อง
แจ่วขมิ้น
ปีนี้บักม่วงสีอันดกอยู่เด้เนาะพุ่น
ผักสันแล้วขึ้นห้างใหญ่กำลังงาม
อันนั้นแม่หยัง ผักสะระแหน่เทิงบักม่วงเทิงผักเด้อจ้าอยู่นี่น้องสะระแหน่แล้วงามคัก
ก็เป็นหน่วยบ่เสมอนี่หน่วยนี่ใหญ่แล้วนะ
เอ้า มันเป็นก้อนนี่ล่ะสิได้กินก้อน
อันนี้แก้วขมิ้นสีเหลือง มันสีเหลือง
นี่แม่หยังคัน
อันนี้เป็นหยังมันฮ้องก็เป็นปีแรกนี่ท่านได้ออกหน่วยใหม่เฮาเห็นก็จำบ่ได้เนาะมันหลายปี
<laughs> ได้ตาได้หูติ
แอนหลายปี
เดี๋ยวปีนี้ล่ะมันสิออกหน่วยหู
กฐินน้อยกับอันแอดมินจำเอามาแต่หลายปีแล้วมาปลูกไว้จักเป็นต้นอีหยังแหน่
อันนี้ผักกัน ตั้งฉายพี่น้องกะละมังนี่กับสะระแหน่โอ้ยงามคัก
บักเขียบมันเกิดเอาเอง
เขียบนั่นบ่ได้ปลูกแม่นบ่
กินแล้วอันแม่นนั่นพี่น้อง FC ทางไหนบ่ส่งมาให้เฮากินเฮาได้ถิ่มลงหั่นแม่ในมันแม่เลยเกิด
นั่นล่ะมันสิได้กินเนาะ
เลยเกิด
กะละมังนี่ผักหอมจ้ะ
อันท้องอุไรพยรุ่นยันมันตายเลยก้นเห็ดบวกเอาน้ำมาใส่สูบน้ำมาใส่นี่
เอาน้ำมาใส่
แม่น
<laughs>
นี่เด้แล้วสูบน้ำมาหอม
บ่ตายดอกวันนี้เอาน้ำใส่แล้ว
ใส่
เอา
กระเทียมหน่อย
พาพี่น้องเบิ่งบักม่วงแล้วบัดนี้เอาสิมาเฮ็ดกินจ้ะอากาศหนาวเด้มื้อนี้มื้อเช้าหนาวคักมันก็ถอดเสื้อได้ประตูแต่ว่ามันน้อยหนาวอยู่
ถอดเสื้อแขนยาวว่าหั่น
<laughs>
ถอดก็ถอดหนาวๆ
หมดมื้อหมดเว็นหนาวจ้ะไปไสบ่ได้มื้อนี้บ่ได้ไป สาปลาหนาวคักหลาย มื้อนี้เราสิเฮ็ดหยังกินประตู
นี่ล่ะอันว่าสิย่างซี่โครงหมู ซี่โครงหมูสิย่างหอมซี่โครงหมู
เดี๋ยวเบิ่งกันนะ ซี่โครงหมูเมื่อวานเราไปซื้ออัน ตลาดนัดเสือโกกจ้ะเอ้ยเฒ่าแก่เพิ่นก็แถมให้พร้อมเด้
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อที่แถมให้
อย่าลืม ไปอุดหนุนเพิ่นเด้อจ้ะแม่น้องไอ้ไปอุดหนุนประจำ
อันแฟนเพิ่นผู้งามๆนั่น
ตลาดนัดเสียโกกจ้ะ
แม่น
อยู่หม่องมุมนั่นล่ะตลาดนัดที่อันนั้นน่ะแม่น้องไอไปซื้อประจำร้านนี้จ้ะขอบคุณหลายๆเพิ่นแถมให้เฮาพร้อม เอาไว้ก่อนประตูเตรียมเครื่องบัดนี้เฮา
เลาว่าอั่น
วางได้ก่อน
เดี๋ยวเบิ่งโลดเมียผมผู้งามๆแม่น
ในตลาดนัดนั่น <laughs> ในตลาดนัดนั่นเขียงหมูอันที่เมียผู้งามๆก็หมู่แหละแล้วว่า
แม่นเมียผู้งาม
<laughs> มีก็สิมีผู้เดียวติพี่น้องงามอยู่หั่น <laughs> แม่น้องไอ้ว่าก็งามซุคนล่ะว่าแต่ว่าผู้ขายหมูนั่นแหม เอ้ย
ขอบคุณเด้อจ้ะ
เราเทิงแถมให้พร้อมแล้วว่า อ๋อแม่น
ตำกระเทียม กระเทียมน้อยอั่นแม่บัวทองยังอยู่นี่
<laughs> กระเทียม
อันเอาไว้อันห้อยไว้จั่งใดกามากิน
เอากาลักฮอดกระเทียมติประตู
แม่นอั่นกล้วยเคียหนึ่ง
กินของเอา
กระเทียมสองพุ่ม
โอ้ซั่นบ่ว่ากระเทียมเสียไปใส่หมดแม่กามาลักกิน
แม่นแม่นแม่นกาแหมจั่งใดมาอั่นโอ้มันกินได้จั่งใดมันบ่เผ็ดรึจั่งใดซั้นเดะ มาตอด บัดรุ่นสิได้เอาเข้าตู้ไว้ดีๆพู้นล่ะ
นี่ลุงรุ่นมาแหล่ให้พี่น้อง
สวัสดีครับพี่รุ่นครับพี่สานบางหน่อยครับ ย่างซี่โครงหมู อากาศเย็นๆหนาวๆนี่ย่างซี่โครง
กิน อากาศหนาวๆนี่ย่างพอดีแล้ว
แม่น สิว่าคักวันนี้ดีซั่นเด้
พอได้อุ่นๆเนาะพูนทางพูนประตูดังไฟแล้วพี่น้อง
กินพร้อมเลยท่านนี่
<laughs> อากาศหนาวๆนี่แม่นดีคักปานหยังแล้ว
เพราะมันได้เขาเนี่ยเขาหนังจักหน่อยเขา
ผิงไฟพร้อม
เคียงมักเคียงเทียด
ลงสาบ่ได้เด้อจ้ะมื้อนี้บ่ได้กินปลาดอก <laughs> หนาว
อยากกิน
กินหมูไปก่อนมื้อนี้ มาสิมาหมักจ้ะ หมักซี่โครงหมู ใส่ซอสหอย
อากาศหนาวอะไรก็บ่อยากเทบ่อยากออก
<laughs> มันแข็ง
แม่นมันหนาวคือคนตัว
มันแข็ง มันแข็ง
เกียร์ใส่หน่อยก็ดู โอ้ยไม่ใช่ตัวบ่ทันเอาเกียร์มาติ
โอ้นั่นก็ใส่หมด <laughs> สถามมาหลายเลย นั่นก็ใส่มันนั่นเถาะแต่ว่าบ่ทันสิพอ
มันสิได้กลมกลืนจังซั่นเด้
เข้มไปพุ้นติพี่น้อง
เอ้า ก็ว่าไปซั่นละ
แม่น น้ำมันหอยลงไปนี่ค่ะ
ที่เด็ดตัวนี้ ขาดบ่ได้นี่ละชูรสนี่ละ
ขาดบ่ได้ แซ่บผงนัวนี่ล่ะพี่น้อง ลงไป กระเทียมเราใส่ไปประตูตำไว้หั่น
ยังเดี๋ยวก็เจียนอยู่
แม่น เทียมมาใส่อีก
อากาศเย็นมันขึ้นฝนตกเนี่ย
ฝนตกลิ้นพี่น้อง
โอ้ย
ลิ้นมาหนาวจนบ่อยากออกจากเรือน <laughs> หนาวคัก
มันนั่น ห้ามดอกม่วง จ่อสิห้ามเดือน3แล้วพี่น้องเอ้ยจ่อแล้ว
นี่บ่ายเด้อจ้ะแต่ว่าหั้งกัน บ่ทันเห็นแดดจักเที่ยมื้อนี้
ครึมครึมอยู่มื้อนี้
ครึ้มอยู่
ง่วงก็สิดอกคอก
<laughs> งัวก็หนาวแม่นบ่
แม่นหนาวไก่น้อย้ก็หนาวคอกไก่น้อย
โอ งัวก็หนาวคนก็เราก็ออกทุ่งพี่น้อง
แม่น
คนก็ออกจากเรือนก็บ่ได้หนาวหลาย
แต่คนสิอาบน้ำฮู้ว่าอาบน้ำเด้อว่าติผู้ยัง
โอ๊ย <laughs> หนาวคัก
ฮะ
ไม่วัดแม่อาบน้ำให้หลาน
เอา
<laughs>
เว้ยแต่พอมันสิอาบบ่หนาวปานนี้นี่ว่าต้องบอกแต่หลานเถอะ
บ่ได้อาบน้ำให้หลานเพิ่นนะพี่น้อง น้องมะลิก็สิโอ๊ยเขามีน้ำอุ่นอยู่ดอก <laughs> แม่น
เป็นห่วงหลาน เป็นว่าก็ได้ติ
มีน้ำอุ่นให้อาบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เราบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็ต้มเอานี่แหล้วหนาวคัก
โอ้ยเนาะ น้อยแล้วก็เชื่อฝ่าไปอาบเถอะมันบ่นั่นดอก
เข้าเครื่องหอมๆจ้ะ
หอมกระเทียม
สิย่าง อากาศหนาวๆกินย่างซี่โครงหมูนี่แหล้ว
คนละเปียงคนละเปียงปั่นเขานั่งเฝ้าเตาไฟโลดอยู่แล้วนี่
ผักเป็นหยังแล้วเนาะ <laughs> แม่นกินอ้อมกองไฟเลยเพียงเฮาอะ
มันแนวมันแซ่บเนาะ
แม่น ย่างซี่โครงหมูจ้ะ
ตำหุ้งไว้ข้างๆใช่แล้ว
แม่น
คุยเอาติ ได้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บคือกันเด้ แต่แล้วแต่ผู้มักดอกว่าเนาะ
ตำบักหุ่งเฮาก็แซ่บคือกันล่ะ
แต่สู่ตำหุ้งบ่ได้ดอกมันจังได้
บ้านเฮา
คุย
เมื่อวานไปตลาดนัด
บ่
แม่ยายตู่พ้อแฟนคลับหลาย
นี่
พี่น้อง
ซื้อผักตัวเพิ่น
<laughs>
ผักสลัด
ขายเพิ่นขายหยังแหน่ ขายผัก
ผักสลัดแล้วก็บักเขียด
บักเขียเคีย
น้อยเขียเขียน้อย
บักเขียเคียโอ้
ขอบคุณเด้อจ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะไปฮอดเพิ่นก็ทักทาย อันเฒ่าแจ้อันเขียงหมูเพิ่นก็แถมพร้อม
FC ตัวนี้ว่าติ เนี่ย
พี่น้อง
เขียงหมูที่บ่เนี่ยมันว่าเมียเพิ่นงามๆนี่บ่แม่นคนบ้านหัวฝายนี่บ่
แม่น อยู่มุมนั่นล่ะ
แม่นเพื่อนเพื่อนแม่
บ้านใกล้กัน
มาเสียโกก
วันศิลป์
เตี้ย
เพิ่นติ
เพื่อนเป็นเพื่อนแม่วันศิลป์
มาเสียโกกตัว
โอ้
เพิ่นอยู่อันอยู่หม้องมุมนั่นล่ะเฉียงอันหมูเพิ่นน่ะ
อยู่ทางแยกพอดีนะโค้งๆบ่
แม่นอยู่หม้องมุม
เมียผมผู้งามงามนั่นล่ะ
อยู่ตรงมุมนั่นล่ะที่เห็นผู้อันขายงามๆล่ะแม่นโลดพี่น้อง
เพิ่นว่า เมียเพิ่นงามบ่นี่ เตี้ย
เขียงหมูนั่นล่ะ <laughs> เรา
เมียผมงามอีหลีล่ะ
สูสีกับเจ้าพุ่นติ
แถมให้พร้อมพุ่น
โอ้ยบ่ข่อยบ่คือ
เตี้ย
ข่อยบ่คือ
<laughs> ผู้งามอีหลี
คือสูสีกับแม่วันศิลป์พุ่น
เออนั่นล่ะเป็นเพื่อนแม่ศิลป์ด้วย
เออ <laughs> เออ
เตี้ยซื้อวางได้บ่
จักแล้ว
ผู้ขายหมูบ้าน
เอาซื้อวางหยังบ่
หัวฝายสิ
บ่จักซื้อเลาแต่ว่าซื้อนำเลาประจำ
มันจะกก
อยู่ทางแยกแหม่อยู่อั่น
แม่น ทางโค้ง
โค้งๆสามแยกนะบ้าน
อัน บ่แม่นทางโค้งอยู่อันตลาดนัดเสือโกก <laughs> อยู่ตรงมุมหัวมุมพี่น้อง
เอา
สาวอิ๋วตัว
เอออ๋อ
เนี่ย บ่จักอิ๋วบ่อิ๋วแล้ว
สาวอิ๋ว
เฮ้ยผู้สาวงามสุดในอันห้องคนนี้น่ะ
เพิ่นว่าเมียเพิ่นอัน เพิ่นว่างามกว่าหมู่อัน
เตี้ย
แม่น
แน่นั่นล่ะผู้ใดขายอันหมู
ผู้งามผู้หมู่ล่ะติ
เมียเพิ่น <laughs> ผู้งามๆนั่นล่ะไปโลดในตลาดนัดเสือโกก
อันที่ตวงๆแน่เล่าแถมตัวเพิ่นว่า
พี่น้อง <laughs> ตลาดนัดเสือโกก
เราก็แถม
เตี้ย
เราแถมให้พร้อม
เอาเรียบร้อยแล้วพอแล้ว
แม่น้องไอไปซื้อยามใดเราก็แถมให้ยามนั่นล่ะ
เราคนใจดีแต่เก่าตัวนี้
มาใจดี <laughs> เอาพ่อย่างไปเฮา ไฟบ่ทันติด <laughs> ไฟบ่ทันติด เอาแต่ติดบ่พี่น้องไฟเฮา
ให้ดังนำแม่เด้อ
พอติดก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่ามันหนาวรอดังไปเรื่อยๆอยู่นี่ล่ะ พอได้ผิงไฟ <laughs> คอยดังไปเรื่อยๆ
ขึ้นหน่อยไป ลมมาก
ผิงไฟนำพี่น้อง เอา พี่น้องลงไปแล้ว
บิดแตะมือเลยอย่าบิดปากนำแม่ยามปิ้นมันแหม
มันอัตโนมัติตะปู
มันอัตโนมัติ บิดแขนบิดฮอดปาก <laughs> ได้เวลาดิพี่น้อง นี่ย่างไฟสีอ่อนๆห้ามแก่ไปนี่มันก็สิค่อยไปเรื่อย
แม่น
ๆย่างซี่โครงหมูกินกับตำบักหุ่ง มันก็สิแซ่บอยู่ล่ะหนาวๆสิ
เสียบแล้วโอ้ทางนั้นไฟลุกเอาทางนี้ก่อน
เขาค่อยท่อมเอา กลับมาบัดนี้เหลียงอุ้ยหุยแล้วพี่น้องบัดนี้
เนาะ
หอมห่วยๆป๊าดโธ่
นั่นนะ กิ่งลงดินนี่ดิสัก
เฮ้อมันออกดอกแล้วติ ห้องนำกันปานลูกตกเฮียนแล้ว
นะพี่น้อง
หอมห่วยๆบัดนี้ เอา สิบ่โดนก็สุกมันสิน่าสิอยู่สองฝาดแล้วเนาะ สองฝาดจังสิเบิด
ขึ้นไปอีกอยู่
หอมเด้อล่ะ
หอมอยู่
หิวข้าวยาวๆเด้อบัดนี้ ฝาดสอง บ่ไม่แปะแปะคือใช่ <laughs> นี่คือปานใดเนาะ ถือคนละซีกคนละซีกนี่บ่ เสียบปานยังล่ะ
แล้วต้มจืดก็แซ่บจังซี่โครง
โอ้ก็ของเสียบแล้วมีตู้
โอ้ไง
นัว
เอ้ยงามจ้ะ
พี่น้อง พอดีมับ
บ่หาแต่ข้าวเหนียวร้อนๆดอกเสียบคือเก่าคันลักษณะนี้คันหอมปานนี้ เป็นอยู่นำผู้ย่างคือสิเป็นนำผู้ปรุงก็บอกบ่ถูกเด้อพี่น้องเอ้ย นำกันละว่าจังสิไปนำกันได้
แม่น
เป็นน้ำ
นอกก็
เทียม
นอกกอคือเก่าผู้ใดตำกระเทียมเลยแม่ตู้
โอ้ยเป็นน้ำ
ปะโธ่
แน่
โอ้เป็นน้ำเจ้าแล้วกันบ่ซั่น
เป็นน้ำยาแหละจำพ่อมันหอมอยู่นี่
<laughs>
มาเด้อลูกพี่
สู้กับบ่ลูกน้อง
โดนไปเอิ้นลูกน้องเด้อเอิ้นยาก เอาห้ามสูงเลยเตียนบ่
สวัสดีครับพี่น้องท่านไหนสวัสดีน้ำมูอยู่
ลูกไปนะ
หน่วย
เอาคือบ่เอาถาดสแตนเลสลูกพี่
เฮ็ดกันบ่เป็นหยังหรอก
เอาฐานนี้ก็ได้ลูกน้องบ่ได้ว่าเนี่ย
มันอัน
เฮ้ยมันสิได้เปื่อยไปมันสิหมดก่อนอยู่หั่นน่ะ
กันหอมปานนี้ติ
แม่น
มันบ่มีติพี่
มันบ่เห็นน้อง นะ
เอา
เอาคือว่าสุกแล้ว
เดี๋ยว สุกแล้วแต่ว่าข่อยอยากให้เปลี่ยนถาดแหมพี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ไปเปลี่ยนไป
ไปเปลี่ยนไป
แม่น้องไอ้ก่อนนี่บ่ต้องไป
โอ้น่ะ
เอามาแล้ว
เอา
มันลูกพี่มาเองเลยตัวนี้
มาแล้วติลูกพี่
<laughs> เอามึงนะเบิ่งสิจ่อมึงนะ เบ้ยเหลียงอุ้ยหุยพี่น้องเอ้ยคนย่างฝีมืออีหลี
ของแท้เนาะ
โตโตโต
ข้าไปหาเบิ่งสาอยู่บ่ได้มานำหมู่พี่น้อง
ไปหยังเบิ่งอยู่กลางทุ่งนี่ก็ตัวสาแม่
ไปเบิ่งยังไก่
บ่ ทางพุ่นมันบ่เคยเห็นนะ
โอ้เลยไปเบิ่ง
แม่น
ว่าใหม่เด้เนาะ
นี่ละพอดีนี่ละ
บ่ใหม่ดอกมันดำ
กำลังดี
แม่นๆ
ซื่อ
อ๋อนี่อ่ะ โอ้
แท็กซี่มา
โอ
งามงามงา
ใครดอก
้
ม
มีผู้ใดดัดฟัน
เหลียงอุ้ยหุยพี่น้องเอ้ยดู
มีตู้ดัดฟันบ่แหนบ่ได้เด้
บ่ได้ดัด
บ่
ติ
งามๆเลยนี่ละ สุก 100% เลยจังซี่
เดี๋ยว
ชิ้นสุดท้าย
ท้ายสุด สวยมาก
โอ้ยหอมสวยสวย นี่ละเดี๋ยวงุยเลยพี่น้อง โอ้งาม
สะพานโค้งลงโค้งเลยแม่พี่น้อง
โค้งโค้งโค้ง เบิ่งดู เอามันนี้รอตำหุง พวด
เอาสูตรบ้าวปุ๋ยพะนะตำบักหุ่ง
คือเสียบเดี๋ยวเตี้ย ไป ละหุ้มไปก่อน
มาแล้วพี่น้องข้าไปรับลูกจ้ะ ไปอันรอดอเอ้ยม่วนคักเพิ่นน่ะ เขาฮอดโรงเรียนเฮ้เฮ้แม่บ่าวปุ๋ย
ไปจักมื้อ
<laughs> ไปสอง
สองมื้อติ
สามมื้อสองคืน
มื้อน้องแท้ก็สิไปมื้อวันเสาร์
เสาไปเป็นรุ่นเป็นรุ่นพะนะมันหลายโพดพะนะน้องไอ้ว่า
แม่น ไปเป็นรุ่น
หลายโพด เขาเจ้าเปลี่ยนกันไป ตำบักหุ่งติบ่าวปุ๋ยบัดนี้
ตำหุ่ง
ย่างหมูเฮาแล้วล่ะติ
สุกเรียบร้อยแล้ว ตำหุ่งแล้วพี่น้อง
อันนี้ต่ำเป็นหัวหน้าหมู่ตัว
ไม่หยังล่ะ
เดี๋ยวครับซี่โครงหมูได้ไหม
นี่ตู้เราย่านบ่ได้ซอยเราเขียงไปเสี่ยง
ยันบ่ได้แฮน
<laughs> ย่านบ่ได้แหน ตำบักหุ่งเฮิมติบ่าวปุ๋ยมื้อนี้
เพิ่มบ่มีพริกอ่อนคือเก่าเนาะ
เอาแซ่บๆแบบอยู่คูห้วยเด้อบ่าวปุ๋ย
จำบ่ได้เด้ผงชูรส
<laughs> อันตำอยู่คูห้วยมันแซ่บนำบรรยากาศพู้นเนาะ
จักว่า
แต่ว่ามื้อนี้ก็บรรยากาศเป็นตาแซ่บอยู่เดะ
น่านอนเว้นพร้อมแล้ว
แม่น
คือเป็นโพดอันนั้น
แซ่บนัวพี่น้อง
โพดผัดมีใส่ผักคะน้าของกล้องผู้ใดนี่บ้างอยู่นี่
ปูดองครับเนี่ย
แม่น้องไอ้นี่ล่ะ
เดี๋ยว มันหิวข้าวสาวไปเลย
ปูดองพี่น้อง
ปูดองปูดอง
เออ
ข้าวเทื่อน
ก็กระเทือนเนี่ย
<laughs> เออ
ฮะมื้อนี้ลองของแปลกจักหน่อย
เด็กเสียบหลานนัวคือเก่าพี่น้องลงไป
จวก จวก จวก
จวก
แต่ถ้าสิคอหน่อยคอแข็งเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำปลา
ไปเฮ็ดปลาปุยกัน
ไปเรียกต้นทอง
จวก
จักหน่อยก็พอละบ้าง
คือกินน้ำปลาแดกคือท้องห้องเอาออกก่อน
ยั่วลงไป
นี่ละ กันพี่น้อง
โอ้ยแต่ปูดองก็เครื่องครบแล้วบ่ปุ๋ย ฟังเสียงยั่วปูดองพี่น้อง
ปุ๋ยเอาจานมานำจักสองใบนี้เด้อปุ๋ย
น้ำตาลเทียม ลงไป
หัวกระเทียมพร้อมพี่น้อง
แม่น
แปลมาต้นหนึ่งว่าหั่น กันบ่ได้ใส่
เป็นหลักของมันเสี่ยงมา
<laughs>
น้ำตาลมาจักหน่อยเนี่ย
ตาลมา
มันจะบ่ได้
ตาลละบ่ปุ๋ยนั่น
ไปเฮียน
เอา
ปรุงให้ดี
บ่ได้ตาลจักหน่อย
หมู่บ้านก็ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำหันติ
มือสูตรไม่แซ่บ
สูตรไม่แซ่บ
เสียบคัก
บ่ขอใส่
มื้อนี้เพิ่มปูดองพุ่นเด้
บ่เด้
มาพี่น้อง
บัวลงไป
หมดอยู่บ่
หมดตัว มันสิว่าข้อยใส่เครื่องหน่อยดิ
แม่น สิบ่แซ่บเด้อบัด
เพิ่มไปดอกป้าปุ๋ย มาเป็นตาแซ่บแต่บ้าปุ๋ยน้ำลายแตกแล้ว
เอาไปปรุงอีกบ่
เดี๋ยวข้างหน้าดีกว่า
ซิมเถอะ
ก็ดีแต่มา
<laughs> น้ำลายแตกก่อนผู้ตำเด้อพี่น้องพู้นน่ะ
อ่ะพี่น้องชิม
เอ้ยมื้อนี้ตำหุ่งใส่ปูดองเด้อจ้ะ
แม่น
ใส่โคกพร้อม
อยู่รถอยู่
ใส่ครกพร้อม โอ้ยน้ำลายแตกก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องไป
จั่งใด
แซ่บแล้วเดี๋ยว
คุยไหม <laughs> คุยไหม แซ่บพี่น้องแซ่บ พุ่นแหมมันสิบ่แซ่บได้จั่งใดน้องเนี่ย
ลงไปนอน
มันจะแซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย บัวลงมาเบ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา
ตำบักหุ่งแหมมาเป็นตาแซ่บคักแต่ว่าปุ้ย
ปุ่น
ตำบักหุ่ง โอ้ยตำบักหุ่งเผ็ดๆกินกับอันซี่โครงหมู ย่างซี่โครงพี่น้องเอ
มาเด้อมาเด้อบัดนี้
้ยเข้ากันคักปานหยังล่ะบัดนี้ ม
ซื้อัได้ละ
นเป็นซีกเป็นซีกอยู่แม่นบ่ <laughs> เป็นซีกเป็นซีกอยู่
แม่นอยู่
ได้ปูระดูก็แห่นเลยเด้อ
รายการตัวที่เฮ็ดจังซี่ล่ะมันจั่งได้เห็น ตอนนี้ยัง
มื้อเรา
คือคัก
ซี่ล่ะ
ไปสาติพี่น้องเบ้
แท้เหรอ โอ้ยเนาะตอนซอยออกนี่แม่เนาะ
ยเป็นตาแซ่บคักเนี่ย
แม่นอยู่ฮะ
เอ
สับ้ยาวๆสิของนี่ล่ะ
ย เห็นจักขาเนี่ยเพียง
มีตู้แฮนได้บ่ล่ะมีตู้
หันได้หันได้
อ๋อ มันพลอยๆเนาะ
น้ำนั่นเด็ดเอามาอยู่
เนี่ยพี่น้อง
อ่ะสับไปข้าวก่อนบัดนี้ พร้อมเลยพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วจ้ะบัดนี้
พร้อมลงถาด
พูดละอันพูดละดูกพูดละดูก
ดูคนดูไปแฮนมันนี่ติ
งั้นจ้ะ <laughs> เห็น เด้อจ้ะมากินย่างซี่โครงหมูนำกัน แซ่บๆนำกันพุ่น ทางนี้ตำบักหุ่งใส่ปูดองจ้ะ ทางนี้ปิ้งปลา ผักเฮาก็ถาดหนึ่ง เด้อพี่น้องมากินนำกันจ้ะ
พี่ไหม
เออ
ซิมมันก็ได้บ้าปุ๋ยบ้าก็ซิมคำหน่อยแท้
มันสิพอดีกับ
ท่านนี้น้อยเด้อ
ติ
กลมกลืน
จะมาสิเจอขึ้นฮอดป่าก็ไม่น้อยๆเด้อพี่น้องอันนี้ปูดองครับ
โอ้ เอาตำบักหุ่งใส่น้ำติปูดองใส่อีก
แม่น เออพี่น้องครับ สั้นใส่น้ำ
มันหนาว
อื้อหือ
เข้ากันคักพี่น้อง
พวกเขาในโลกมองเดียวกัน จับพี่น้องมากูจะเลย
เมนูแก้หนาว
บ่พูดดีปานใดดอกกินนั่น มื้อนี่ล่ะ
อันนี้อันผักสลัดกับของอัน
ย่างมื้อนี่ดอกมันจั่งแซ่บ
FC เฮาเด้นี่บ่าวปุ้ย
ที่ พวกงามล่ะแม่
แม่น อันบักเขียนน้อยก็แม่นบักเขียนอันเทศนั่นล่ะ เพิ่นว่าเบิ่งอันประจำเด้แม่ตู้ว่าจั่งซี้มาเด้อจ้ะ
หมู่ทีมงานตลาดนัดเจ้าโกกว่าเตี้ย
มาเด้อ เพื่อนแม่วันศิลป์ก็เลย
มาค้าขายหมูเตี้ย
ผู้ขายหมูงามๆล่ะ
หมู
ถ้าแก้ขายหมู
แก้ขาหมู
เนี่ยก่อน
แก้ขายหมู
ถ้าแก้ขาหมู
นี่มาแต่ละ
เจ๊อิ๋ว
งามงามเจ๊อิ๋วเตี้ย
ถอดแนวดัดฟันดอกยำวัฒนัดว่ะ
เราแถมให้พร้อมได้บ่ปุ๋ย เราว่ามาอุดหนุนเด้อบัดรุ่น
เราบอก
ถ้าแต่บอกแม่ไอ้ซื้อร้านนั้นประจำ พยายามได้
บ่ขอบ่โทรเล่ามันนำเนี่ย
เราก็แถมทุกกันเตือนละ ซื้อยามได้
เราว่าต้องขอหยัง
เดี๋ยว
รับเป็นเพื่อนแม่วันศิลป์
โอ้
หาประจำ
ถ้าเจียอยากได้ใส่พันตะไคร้ ไม่เฮ็ดตอนนี้
อยากเฮ็ดอ่ะ
แม่น
ปั้นลำคางแสบเลยไปรุ่น
มันสิหอมอีกแบบนึงบ่
แม่น แหงคักเลยได้บ่คนเด้อเบิ่งอยู่
ตรงนี้เด้อพอว่าเจีย กินดูหน่อยนี่เด้อว่าเจีย
หลอนเด้อเตีย
เห็นซื่อๆแต่อย่าดูดมันว่ะ
ยามมันยังกิน
โอ้ไรหนูมันเก่งยังเป็นพระเอกในเรื่องเดียวมื้อนั้น โอ้ พาเขาถึงซะ
เป็นนางเอกก็เลยลูกกระทั่งนั้น
หึ เอาเนี่ย ของแท้ต้น มาเด้อพี่น้องมาเห็นน้ำกัน เรื่องแห่งเรื่องสีเหรอ
พอยดีจ้ะ
ให้แม่นคัดซี่ง่วนี่ฟงโด่งก็ได้แขวนาน
เข้ากัน
ไปแหงมันปวดแขว3มื้อ
เห็นแต่บาปุ๋ยอย่างอันซี่โครงงัว
มันเป็นตาแซ่บอยู่เลยมันหอมอีกแบบนึงเนาะ
ปานนางยักษ์สามตา
แหงนางเปลี่ยนมาก่อหูห้อทางที่ ตอนดึงแห้งแม่ตอนมันดึงแห้งขวดหูปึ๊บเลย
บ่สับบ่
บ่เหลียว ยามมื้อเช้าเป็นหยังกูคือแสบหูไปเบิ่ง มันเบา
กินนังสลัด
ส่วนหนึ่งมันทางหู
แม่น
กินลำบากจังหน่อย
ยามมื้อเช้าแสบเจ้าๆแล้ว
โอ้โพดบ่โพดเนาะ
ว่าบ่เสียเขาไปเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ติ
นี่ตู้ถึงบ่
ไปเลย
นี่อ่อนๆยำไง
เต็มจาน
อ่อน
แม่น
โอ้เขาอยู่
นัวดีเนาะจะมาบ่
เนี่ยทำตัวข่อยก็ได้
ถือว่าฝีมือข่อยผ่านอยู่รอบนี้ พอดีพอดี
น้ำมันแห่นเพิ่นนี่ มันไม่ได้บักคนกันแนม
อย่างที่เราควรพันดูดอก
จงถ่ายอยู่ติ ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณแม่ค้าหมูอยู่เสียกวงครับที่ แถมให้กับเมตู้ครับแม่นไงที่ไป อุดหนุนมื้อนั้นจะได้ก็ขออยู่พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงครับ บายนี่มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า